เครือซีพีร่วมเคียงข้างทุกการต่อสู้นักกีฬาไทยด้วยอาหารและการสื่อสารในศึกเอเชียนเกมและเอเชียนพาราเกม 2022 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 เครือเจริญโภคภัณฑ์โดย CPF และ CPO จัดเต็มเสบียงอาหารอร่อยมีประโยชน์ปลอดภัยในช่วงฝึกซ้อมขณะที่ True Corporation จัดเตรียมซิมโรมมิ่งบนเครือข่าย 5G เชื่อมต่อทุกการสื่อสารทุกกำลังใจจากครอบครัวและคนใกล้ชิดอย่างรวดเร็วทันใจเล่นเน็ตได้ไม่สะดุดรวมทั้ง True Money ช่วยให้สะดวกง่ายเวลาไปซื้อของในร้านค้าทั่วจีนทุกที่ที่มีป้าย Alipay ก็สามารถสแกนจ่ายด้วยแอป True Money ได้ทันทีพร้อมเชิญชวนคนไทยร่วมส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยสู้สุดทุกสนามคนไทยหัวใจนักสู้
ครับวันนี้ก็ เรามาส่งนักกีฬานะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจนักกีฬา ชาวไทยที่ไปแข่งเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับที่ เมืองจีนนะครับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์เราก็ ดึงในสิ่งที่เรา เชี่ยวชาญนะครับทางด้านอาหารแล้วก็ทางด้านการสื่อสารนะฮะก็เป็นกำลังใจ และกำลังกายให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ ทาง CPF CPO เนี่ยเราก็ได้นำอาหารนะครับที่เหมาะต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็มีอนามัยให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ ตั้งแต่ฝึกซ้อมในเมืองไทยโดยการสั่ง ได้ผ่านทางแอปของ 7-Eleven Delivery นะครับให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ เราก็ทางด้านสื่อสารเนี่ยเราก็ได้ ให้ซิมการ์ดนะครับให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับในการแข่งขันที่เมืองจีนครั้งนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคน ซึ่งปีนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมก็มีตัว voucher นะครับเป็นเงินที่ใส่เข้าไปในแอปของ True Money ให้กับนักกีฬาทุกคน สามารถ ทำความสะดวกในการใช้จ่ายนะครับในเมืองจีนได้ ซึ่งผ่านทาง partner ของเรานะครับที่ Alipay นะครับซึ่งมีประมาณ 5 ล้านสาขานะครับ 5 ล้านจุดนะครับที่ในเมืองจีนเพื่อความสะดวกสบายนะครับก็เป็น 2 อย่างนะครับที่ให้กับนักกีฬาทุกคน แน่นอนนะครับเราก็ ขอขอบคุณทางคณะ กรรมการโอลิมปิกนะครับแล้วก็พาราโอลิมปิกด้วยนะฮะที่ให้ความมั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นในเครือเจริญโภคภัณฑ์มาตลอดนะครับหลายปีแล้วนะครับเราก็ขอ ติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกคนนะครับที่ไปแข่งขันครั้งนี้ในเมืองจีนครับ
ในนามของ <coughs> พาราลิมปิกไทยนะครับ นักกีฬาคนพิการ แต่เดิมเราก็คิดว่าเราเล่นกีฬาโดยไม่มีความหวังเล่นดูโดยโดดเดี่ยวแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็ ดีขึ้นมากโดยเฉพาะวันนี้ผมเพิ่ง เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็ผม คิดว่านักกีฬาทุกคนมีกำลังใจที่ดีขึ้นมากที่แต่เดิมนั้นเรารู้สึกว่าเราถูกทอดทิ้งแต่วันนี้ CP ที่ถือว่าเป็นคนที่ น่าจะอยู่ในระดับที่สูงที่สุดในระดับหนึ่งของประเทศยังให้ความสนใจเราไม่ทอดทิ้งเราอันนี้ก็ทำให้นักกีฬามีกำลังใจนะครับผมคิดว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เราได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกันกับคนที่ ไม่พิการ เขาได้อย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ เป็นความยุติธรรมที่ มีขึ้น โดยการนำของ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำให้นักกีฬาของเราจะมีกำลังกายกำลังใจ
ก็ใน นามของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะฮะ ก็เรา ขอขอบคุณบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะ CP แล้วก็ทรูด้วย ที่ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทางคณะกรรมการโอลิมปิกประเทศไทย ซึ่ง เป็นร่วมกับทางการกีฬาประเทศไทยเรา รับผิดชอบ ต่อกีฬาเพื่อความเป็นเลิศไม่ว่าจะเป็นซีเกม เอเชียนเกมหรือโอลิมปิกเกม เพราะเป็นการแข่งขันระหว่าง ชาติที่ มีมาตรฐานสูงสุดในโลก แล้วก็ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของอาหารก็ดีเรื่องของการสื่อสารอะไรก็ดีเนี่ยทำให้นักกีฬากับเจ้าหน้าที่นะผู้ฝึกสอนโค้ชอะไรต่างๆเนี่ย เขามีความสบายใจมากนะเพราะมีการติดต่อกับทางบ้าน แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในการไปหางโจวเกมครั้งนี้นะก็ยังมี True Money เนี่ยนะไม่ทำให้นักกีฬามีความสะดวกในการใช้เงินอะไรต่างๆนะแล้วก็ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อที่จะนำความสุขมาให้กับประชาชน นะเราจะพยายาม ได้เหรียญทองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แม้ว่าเราจะรู้ครับว่าเจ้าภาพทางซีเกมเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเขามีการเตรียมตัวมาตั้งหลายปีแล้วแล้วก็ปีนี้แม้ว่าจะเป็นการ ปี 2023 แต่เขายังเรียกเอเชียนเกม 2022 เพราะเป็นการเลื่อนมาก็เนื่องจากเรื่องของโควิด เพราะฉะนั้นในการไปหางโจวครั้งนี้ มีการแยกการแข่งขันตั้ง 6 เมืองครับ และบางเมืองเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเดินทาง 4-5 ชั่วโมง บางแห่งก็เลาะชั่วโมงกว่า 2-3 ชั่วโมงก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะทาง CP เครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยก็ มีการช่วยเหลือพวกเราทั้งเรื่องอาหารเรื่องทางสื่อสารอะไรต่างก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่และให้กำลังใจกับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่มากครับขอบคุณมาก